ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต วจีกัมมัง มโนกัมมัง อโหสิกัมมัง สัพพะปาปัง วินาศสันโต กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม กรรมอันใด ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้กระทำการ สบประมาทพลาดพลั้ง ทำผิดคิดร้าย ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ที่เป็นบาป ที่เป็นอกุศล ต่อคุณพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสังฆเจ้า คุณพ่อคุณแม่คุณครูอาจารย์ ผู้มีพระคุณทั้งหลาย ญาติพี่น้องทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย เพื่อนมนุษย์เพื่อนมนุษย์ทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลาย ครูบาอาจารย์ และอาจารย์ และคุณครู นักเรียน ที่กระทำมาแล้วนั้น ตั้งแต่ในอดีตกาล มาจนถึงปัจจุบันกาล ด้วยเจตนาก็ดี ไม่เจตนาก็ดี รู้ก็ดี ไม่รู้ก็ดี เห็นก็ดี ไม่เห็นก็ดี ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออโหสิกรรม ขอกมาลาโทษ ต่อท่านทั้งหลาย อย่าได้มีเวรภัย เกิดชาติหนึ่งภพใด ขอให้ได้สร้างแต่กรรมดี สร้างบารมีของตน ดวงมาร ในอนาคตกาล และปัจจุบันกาล อันใกล้นี้เตือน สาธุ